สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ The Peak Talk นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปข่าวนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว Sony A เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ ที่หลายๆคนกำลังติดตามชมกันเนาะว่าตัว Sony A เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ จะมีสเปคเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เปิดตัวในช่วงเวลาไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับสำหรับเจ้าตัว Sony A7IV นะครับ จะเป็นตัวต่อยอดนะครับกับเจ้าตัว Sony A เซเว่น Mark ทรี นะครับ ก็คือตัวที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เนาะก็สำหรับด้านสเปคนะครับ สิ่งที่คาดว่า Sony A เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ จะมีนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเป็นเซนเซอร์นะครับ บี เอส ไอ สามสิบ ล้านพิกเซลนะครับ อัปเกรดพิกเซลนะครับจาก ยี่สิบสี่ ล้านตัวเดิมเนาะ เพิ่มเป็น สามสิบ นะครับ เป็นกล้องไฮบริดที่ที่ค่อนข้างจะโอเคมากขึ้นนะครับในด้านการถ่ายภาพ ส่วนงานวิดีโอครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการอัปเกรดพอสมควรครับ ให้เทียบเท่า อี โอ เอส อาร์ หก นะครับ ที่เปิดตัวไปก่อนหน้าตั้งแต่ปีที่แล้ว สเปควิดีโอนะครับก็คงจะได้เป็น โฟร์ เค นะครับ หกสิบ เฟรม สี่สองสอง สิบ บิตนะครับ อย่างที่หลาย ๆ คนตั้งใจไว้ครับ แต่ใครนะครับที่ยังไม่อยากถ่าย โฟร์ เค นะครับ ด้าน Full เอช ดี ก็ควรที่จะได้ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฟรมครับ เอาไว้ slow motion สวย ๆ ด้าน อี วี เอฟ นะครับ ก็คงมีการอัปเกรดครับ เป็น สามจุดหกเก้า ล้านจุดนะครับ มีคุณภาพที่ดีขึ้นจากตัวเก่า ที่ผมใช้อยู่ครับ ก็คือ สองจุดสามหก ล้านนะครับ ระบบโฟกัสครับ ผมคิดว่าด้านจำนวนจุดเนาะก็คงไม่ได้มากขึ้นครับ ก็คือ หกร้อยเก้าสิบสาม นะครับ จุดเป็น Phase Detection แต่สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาครับ คือระบบ Real Time เอ เอฟ นะครับ ที่ตัว Sony A เซเว่น ทรี ไม่มี แต่กล้องตัวใหม่ๆมีครับ แล้วก็น่าจะรองรับนะครับการทำ Animal ไอ เอ เอฟ นะครับของสัตว์ด้วยนะครับ ตาม Sony เอ วัน เนาะที่เปิดตัวออกมา การถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ผมคิดว่าก็คงยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ ก็อยู่ที่ สิบ เฟรม per sec เหมือนเดิม หน้าจอเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะปรับเปลี่ยนมากที่สุดนะครับ เป็นหน้าจอแบบ flip ได้นะครับ เหมือน Sony A เซเว่น เอส Mark ทรี เนาะ ซึ่งตัว Sony A เซเว่น เอส Mark ทรี นะครับ จะเป็นกล้องที่จอครับสามารถ flip ได้รอบทิศทางครับทำให้การทำงานนะครับ โดยเฉพาะงานวิดีโอจะสะดวกมากยิ่งขึ้นมาก ๆ เลยครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือด้านเมนูครับตัว Sony A เซเว่น เอส Mark ทรี นะครับ รวมถึง Sony เอ วัน เนาะจะใช้ตัวเมนูรูปแบบใหม่นะครับ ก็คือเมนูที่เป็น Full Touch Screen ครับ ต่างจากกล้องตัวเก่าๆนะครับ อย่างเช่น Sony A เซเว่น ซี นะครับ Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ นะครับ ก็จะยังใช้เมนูในรูปแบบเก่าอยู่ครับ โดยเมนูหลักนะครับ ปกติเนาะกล้อง Sony เราก็จะอยู่ด้านบน อันนี้ก็จะอยู่ด้านข้างแทนครับ เรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องการใส่การ์ดครับ ตัวการ์ดนะครับมีความเป็นไปได้มาก ๆ เลยครับ ว่าจะสามารถใส่ตัว ซี เอฟ Express นะครับตัว Type A ได้ เพราะว่าตัว Sony A เซเว่น เอส Mark ทรี แล้วก็ตัว Sony เอ วัน ครับ ทั้ง สอง ตัวสามารถใส่ได้ทั้งคู่นะครับเป็นแบบ Dual อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันครับ ว่าทาง Sony จะให้ใส่การ์ดแบบไหนได้บ้างครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นข้อมูลคาดการณ์ของเจ้าตัว Sony A เซเว่น โฟร์ ครับ ใครที่มีคำถามนะครับหรือว่า มีสเปคนะครับที่อยากได้ก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันในที่ด้านใต้เลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับที่ช่อง The Peak วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ